อ่าสวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์วันนี้มาส่งงานนะครับเป็นตู้ลำโพงนะตัวนี้ลูกค้า สั่งทำนะครับตัวนี้หกใบนะลูกค้าก็อยากได้เป็นสูตร บี วี นะครับไม้อัดแท้สิบห้ามิลนะครับผม ไม้อัดแท้สิบห้ามิลเนาะก็จะเป็นงานแบบ ฝั่งบ้านทั่วไปยังไม่ขอบเหล็กนะแต่เรามีตะแกรงให้นะครับไม้อัดแท้สีระเบิด สวยๆแบบนี้นะครับผมก็ลูกค้าสั่งหกใบแล้วก็ ดอกเรามีให้เลือกสองแบบนะโครงปั๊มกับโครงหล่อนะตัวนี้จะดูให้ดูงานก่อนเป็น บี วี นะครับสิบห้านะทรงนี้สามารถทำได้ บี วี นะครับเทอร์โบนะครับ น่าจะเป็นทรงแบบนี้คล้ายๆกันนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็มีกระแทกข้างอ่ะผมเอา บี วี กับเทอร์โบก่อนนะครับ บี วี กับเทอร์โบจะเป็นแบบนี้เลยนะครับลูกค้าก็เลือกเอานะครับผมตู้เปล่านะครับอยู่คู่ละ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ สองใบนะ สามพันเก้าร้อยสิบห้า นิ้วนะครับผมก็ อันนี้รวมส่งนะครับแต่ว่าต้องโอนนะผมต้องย้ำก่อนนะว่าตู้ลำโพงต้องโอนก่อนนะครับ ไม่มีปลายทางเนาะไม่มีปลายทางเพราะว่าอ่ามันเป็นงานที่ต้องขึ้นสั่งทำกันตลอดนะครับต้องเป็นแบบงานสั่งทำอ่ะก็คือทำเสร็จก็ส่งอย่างลูกค้าเนี่ยมัดจำจ่ายโอนโอนให้ผมมาประมาณสองวันก็เสร็จแล้วนะสำหรับ บี วี ตัวนี้แม่แท้สิบห้ามิลก็จะมีมุม ตะแกรงนะครับผมแล้วก็ อ่าหูยกนะครับผม แล้วเครื่องเราใช้ ซี เอ็น ซี ทำนะด้านหลังก็จะมีสเปคคอนให้สองสายนะครับ นี่ครับสองสายนะครับผม ตู้เปล่านะครับคู่ละ สามพันเก้าร้อย เท่านั้นนะครับอ่ามาดูดอกกันบ้าง บางคนอ่าอยากดอกเราจะมีสองรุ่นนะครับตัวตัวนี้จะเป็นโครงปั๊มห้าร้อยวัตต์นะโครงปั๊มห้าร้อยวัตต์ก็บ้านๆทั่วไปนะครับพื้นๆทั่วไปนะตัวนี้ก็ดอกละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงหล่อนะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ตัวนี้เป็นสเปคสิบแปดนิ้วเลยนะครับจะเป็นไว้สี่นิ้วนะครับ ไว้สี่นิ้วนะครับแม่เหล็กสองร้อยยี่สิบนะ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ตัวนี้เป็นแม่เหล็กแบบสิบแปดเลยนะแบบแรงๆเลยนะครับก็ให้ลูกค้าเลือกถ้าลูกค้าจะพร้อมดอกนะ ก็ตู้เนี่ย สามพันเก้าร้อย นะครับผมถ้าใส่ดอกอันนี้ดอกละพันสองดอกก็ สี่พันเก้าร้อย ห้าพันเก้าร้อย ก็จบ ห้าพันเก้าร้อย เนาะลูกค้าโอน ห้าพันเก้าร้อย ก็รับของหน้าบ้านได้เลยนะครับส่วนดอกตัวนี้จะแรงนิดหนึ่งโหดนิดหนึ่งลูกนี้ดอกละ สองพันห้าร้อย นะสองดอกก็ ห้าพัน นะ ห้าพัน ใส่ตู้ สามพันเก้าร้อย ก็จะเป็น แปดพันเก้าร้อย เราชอบแรงๆหนึบๆก็แนะนำให้เป็นโครงหล่อนะครับอันนี้แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยนะสูตรตู้ยังมีอีกหลายแบบนะครับ ใครชอบทรงนี้จะเป็น บี วี Turbo นะครับ บี วี อ่าแกะฝาหลังหน่อย นะ บี วี มันจะกระแทกไปข้างหน้านะครับผมได้ใส่น็อตไหมนี่ เนี่ยห้องนะครับ กระแทกไปแผ่นหน้าแล้วก็ลงข้างล่างส่วนเทอร์โบนะครับจะกระแทกมาข้างหลังนะครับผมนี่แล้วแต่ลูกค้าเลือกเนาะแต่ผมว่าก็ดังด้านน้องเสียงแล้วก็จะมีอีกสูตรหนึ่ง ก็จะเป็น กระแทกข้างนี่ครับ สามพันเก้าร้อย เหมือนกันนะครับกระแทกข้างก็จะเป็นทรงนี้เดี๋ยวไปเปิดไฟในห้องเดี๋ยวให้ดูออเดอร์หกด้วย ก็จะมีประมาณ สามสี่ สูตรนะที่ผมทำสูตรแปลกๆมากก็ไม่ไหวนะครับแต่นี้จะเป็นกระแทกข้างนะครับกระแทกข้างก็จะแรงเลยนะครับหนึบๆเลยนะครับผม เดี๋ยวจะมีออเดอร์หกอีก ออเดอร์หกอีกให้เลือกนะผมไม่ได้เอามาตั้ง ออเดอร์หกนี่ครับออเดอร์หกก็จะเป็นทรงนี้นะครับ เป็นทรงนี้ออเดอร์หกนะก็จะเหมือนคล้ายๆเจบินนะเดี๋ยวตรงนี้มีตะแกรงให้อีกนะถ้าเป็นออเดอร์หก ก็คู่ละ สามพันเก้าร้อย เหมือนกันตู้เปล่ารวมส่งนะแบบโอนนะใส่โครงปั๊มก็ ห้าพันเก้าร้อย ใส่โครงหล่อก็ แปดพันเก้าร้อย นะผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับชุดนี้ตู้เราเยอะแยะหมดนะถ้าสูตรไหนที่มันอันนี้เจบิน เจบินจะไม่มีลิ้นไม่มีอะไรก็ทำได้หมดนะแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งเราเรารับทำทุกอย่างแต่ต้องโอนเงินนะไม่ต้องมาถามหาปลายทางนะครับเพราะว่าตู้ลำโพงเดี๋ยวพาไปชม พาไปชมหลังร้านแล้วกันเดี๋ยวจะว่าร้านเราไม่ได้ทำเองเนี่ยหน้าร้านขายของอันนี้หลังร้าน ช่างก็กำลังทำอยู่นะครับตอนนี้จะเป็นตู้สิบแปด สิบแปดเราก็รับทำนะครับผม เครื่องมือเราพร้อมนะใช้เครื่องคอมพิวเตอร์นะ ซี เอ็น ซี ตัดนะครับเราใช้คอมพิวเตอร์ตัดนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระแทกข้างเนี่ยที่ว่ารอทำสีแล้วนะครับผมก็จะโป๊นะโป๊มุมโป๊อะไรนะครับงานเราระเบียบเรียบร้อยนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับสิบห้านิ้วส่วนใครอยากได้สิบแปดมันต้องต้องคุยกันนะเพราะสิบแปดอ่ะมันก็ต้องใช้ไม้ ยี่สิบมิลหรือจะเอาธรรมดาสิบแปดไม้ไม้สิบห้ามิลก็มีนะครับผม ประมาณนี้เลย ไปดูหน้าหลังร้านอาจจะรกๆหน่อยไปเร็วหน่อยนะครับก็ดอกลำโพงนะครับ เอส เอ Storm เรามีสต็อกแน่นๆนะครับผมก็แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับผมก็ประมาณนี้ ตู้ฟังบ้านเราใช้คำว่าตู้ฟังบ้านก่อนแล้วกันนะในใน step ดอกโครงปั๊มเนาะ ก็จัดได้เลยนะครับลูกค้าอยากได้แบบไหน สั่งจุ๊บอินเตอร์ได้เลย power amp ฮอนนะครับ power นี่เป็นห้องเลยนะครับ เต็มห้องเลยนะครับ power นะครับทั้งทั้งห้องเลยนะครับ ก็ใครอยู่ใกล้ก็แวะเวียนมาชมสินค้าได้นะครับผมแล้วก็ ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ปึ๊บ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  นี่ เดี๋ยวอีกหน่อยเราจะมีเซลล์พม่าแล้วพูดหน่อยพูดหน่อย
พูด
อ่าพูดภาษาพม่าพูดภาษาพม่าเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs>
เชิญชมเชิญเชิญได้เลยอ่ะเร็ว
ကဲဒီမှာမှာလို့ရပြီနော်အားလုံးကမြန်မာပြည်သားတွေတကယ်လို့လိုချင်တယ်ဆိုရင်နောက်နေ့ကျလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီမှာနေ့တိုင်းစီးမယ်နော်ကုမ္ပဏီမှာဒီကုမ္ပဏီမှာနေ့တိုင်းစီးမယ်အကြီးအသေးအားလုံးမှာလို့ရတယ်ဟိုတကယ်လို့အသေးလိုချင်တယ်ဆိုလည်းအသေးအကြီးလိုချင်တယ်ဆိုလည်းအကြီးကျွန်တော်နေ့တိုင်းစီးမယ်နော်ဒီကုမ္ပဏီမှာโอเค
นี่ตู้ลำโพงมีนะและอีกหน่อยเราจะมีเซลล์นะฮะภาษาพม่าให้เข้าใจกับพี่น้องชาวพม่าด้วยนะครับผมประมาณนี้จุ๊บอินเตอร์ประมาณนี้เลยอยากได้ตู้แบบไหนนะครับทักมาโทรมาสอบถามอะไม่ว่าจะตู้ธรรมดาขอบเหล็กโฟเมก้านะครับตู้หนังตู้บ้านเรารับทำหมดนะครับผมวันนี้ก็เอาคลิปเร็วๆแล้วกันเดี๋ยวอีกหน่อยเราจะมีเป็นเซลล์พม่ามาช่วยเราขายในเรื่องของตู้อีกนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสนใจแบบไหนติดต่อได้เลยจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับไม่มีพลาดอยู่แล้วไม้อัดแท้นะครับเราย้ำว่าไม้อัดแท้นะครับของผมไม่ต้องเอาไปฉีดน้ำนะไม่ต้องเอาน้ำมาฉีดนะของผมอะไปตั้งตากฝนได้เลยนะครับไปตั้งตากฝนได้เลยนะครับเพราะว่าตู้เราไม้อัดแท้นะครับผมโอเคสิบห้ามิลหรือใครบอกว่า สิบห้ามิลมันบางไปเพิ่มเป็นสิบแปดมิลได้ไหมเพิ่มได้แต่ว่าต้องเพิ่มใบละ สามพันเก้า สี่พันเก้า มันจะเป็น ห้าพันเก้าร้อย นะตู้เปล่าถ้าเป็นยี่สิบมิลมันต้องเพิ่มพันหนึ่งเลยนะเพราะไม้มันพันกว่านะแผ่นหนึ่งนะครับผมก็ประมาณนี้ถ้าใครเอาไม้ยี่สิบมิลนะ คู่หนึ่งก็จะเป็น ห้าพันเก้าร้อย แต่ยี่สิบมิลนะข้อดีของมันก็คือใส่โครงหล่อ จะแน่นหนึบเลยนะครับแล้วก็เป็นงานมาตรฐานแล้วใครจะใส่ขอบเหล็กก็อีกใบละห้าร้อยมันก็จะมูลค่ามันก็จะอัพไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะผมก็อันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลยว่าจะชอบแนวไหนส่วนผมก็ จบไปแนวนี้แล้วกันสำหรับ บี วี สิบห้า นิ้วนะครับ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับผมเราจัดให้ได้ทุกแบบทุกสไตล์ นะครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฝากกดไลค์ติดตามไว้ด้วยนะครับผมจุ๊บอินเตอร์นครปฐมไม่ผิดหวังแน่นอนวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ